บอลอยู่ที่สีฟ้าครับสีฟ้าเป็นฝ่ายทุ่มบอล โดดยาวขึ้นมาลูกนี้ เอาละครับบอลลูกมาทุ่มขึ้นมาลูกนี้อยู่ที่สีฟ้าสีเขียวบังบอลได้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่บังบอล สีเขียวพลิกขึ้นมาสีฟ้าได้ไงยิงลูกนี้โอ้โหติดผู้รักษาติดกองหลังครับลูกนี้เอาละครับบอลกระชากขึ้นมา ไม่ยิง
ไปแล้วเร็วเร็ว
สีฟ้ายิงไป โอ้ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ออกข้างไป ออกหลังครับลูกนี้เป็นการเตะจากเส้นประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รองเท้ารองเท้า
ผู้รักษาประตูสีเขียวเตะขึ้นมา มาที่สีเขียวสีฟ้าดักบอลได้ สีฟ้ายิงลูกนี้ กรรมการให้เล่นต่อครับเล่นต่อไปลูกนี้ได้เปรียบสีเขียวกระชากขึ้นมา สีฟ้าได้บอล สีฟ้ายังไม่ยิงหลอก
เอาเอาโอ้
ผู้รักษาประตูปัดได้ออกออกหลังครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุม ภาษาอังกฤษเรียกว่า corner ภาษาลาวคือเตะแจ๋ เอาละครับลูกนี้เตะแจ๋ครับลูกนี้สีเขียวได้เตะแจ๋สีฟ้าโยนบอลขึ้นมา สีฟ้าเอิ้นหมู่ควักมือควัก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 เอิ้นหมู่เตะขึ้นมาลูกนี้ ยังติดสีเขียวสีฟ้าได้บอลสีเขียวมาขึ้นมา สีเขียวมาขึ้นมาตรงนี้กระชากขึ้นมาครับ
เร็วเร็วเร็ว
มาอยู่ที่สีฟ้า สีฟ้าพลิกไปพลิกมายังไม่ส่ง สีเขียวดักบอลได้สีฟ้าส่งกลับหลังมาก็มีที่กองหลังครับกองหลังได้บอลส่งมาที่แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายมาเลยครับตรงนี้ปล่อยบอลออกข้างไป
เอาถอยออก ออกออกถอยถอยถอยเส้นถอยเส้นถอยเส้นหน่อย
สีเขียวทุ่มบอลเข้ามาในกลางสนาม
ออกจากเส้นนี่เขาจะเหยียบเขาจะเหยียบเขาจะเหยียบ
มาที่สีฟ้าสีฟ้าตัดบอลเอาละครับสีฟ้าลำเลียงบอลขึ้นมา
นี่นี่นี่ ออกออกมาเดี๋ยวเขาจะเหยียบเขาจะเหยียบเอาออกมาขาน่ะออกมา
ออกซ้ายมองขวาส่งมาที่ปีกซ้ายตัดบอลได้ อยู่ที่กองหลังสีเขียว เอาละครับสีเขียวสกัดออกข้าง
นี่นี่นี่เห็นไหมดูดูไล่เพื่อนออกมาเอาออกจากเส้นเขาจะเหยียบลูกเขาจะเหยียบ ถอยถอยถอยจากเกินเส้นออกมา
สีฟ้าได้ทุ่มครับลูกนี้ สีฟ้ามองเพื่อน แล้วทุ่มกลับหลังครับเอาละครับตัดบอลยกยาวขึ้นมาลูกนี้บอลข้ามหัว ออกหลังไป
เอายาวขาออกไปเขาจะเหยียบขาหักเลยนะลูกนะ
เป็นลูกเตะขึ้นมาจากเส้นประตูของทีมสีเขียวผู้รักษาประตูส่งมาที่กองหลังหมายเลขหกหมายเลขหกหลอกล่ออยู่หลอกไปหลอกมา
เร็วเร็วเร็ว
หลอกตัวเอง
โอ้ยออกย่อย
บอลสุดท้ายถูกผู้เล่นสีฟ้าครับสีเขียวจะเป็นฝ่ายทุ่ม สีเขียวทุ่มไกลมาลูกนี้ติดเข่าสีฟ้า เอาละครับสีฟ้าได้บอลสีฟ้ายังได้อยู่สีเขียวก็ได้บอล
เร็ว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 
ได้บอลทั้งสองคน มองเพื่อนลูกนี้ส่งยาวขึ้นมา สีเขียวกระชากขึ้นมาแล้วสีเขียวยิง
เอ๊ ยังไม่เข้า
ไม่โดนครับลูกนี้ กรรมการบอกว่าไม่สะบัดผู้รักษาประตูเป็นลูกเล่มเล่นมาจากเส้นประตูของสีฟ้าสีฟ้าเคลียร์บอลขึ้นมา ตรงนี้กองหลังกองหลังแปะยาวขึ้นมาสีเขียวสกัดมาแล้วโอ้โหเข้าหน้าผากครับลูกนี้มองบอล ตอนเตะทำไมไม่หมุนตอนเตะตอน
ลงไปแม่
ตอนมาเชียร์เพื่อนทำไมเอาหัวมง ฟ้ากับเขียวเขียวกับฟ้าเขียวกับฟ้าฟ้ากับเขียวยังม่วงกันอยู่โอ้โห ไปกรรมการเดี๋ยวครับกรรมการเดี๋ยวครับ ใครเตะบอลเข้ามา
เก็บเลยเก็บเลย
ห้ามเตะเพื่อนเขาแข่งอยู่ เดี๋ยวหักคะแนนสีม่วงนะครับ สีเขียวเล่นมาแล้วครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มจากเส้นข้าง
ลงไปลงไป
สีฟ้าทุ่มกลับหลังมาที่กองหลัง
ทำไมไม่ลงไป
กองหลังจับบอล มองเพื่อนส่งมาไม่ส่งไม่ดีสกัดบอลได้
เฮ้ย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 
ยังอยู่ที่สีเขียวสีฟ้า
เร็วเร็วเร็ว
เอาละครับสีฟ้าได้บอลที่กองหน้ากองหน้าต่อเพื่อนมาข้างหลังยังติดสีเขียวโอ้โหลูกนี้ เอาละครับโอ้ยครับจับบอลพลาดไปนิดเดียวครับ ออกหลังไป ทุ่มบอลมงขึ้นมาสีเขียวสีฟ้ากระชากอกตีลังกากลับหลัง เอาละครับกรรมการให้เป็นสัญญาณแฮนด์บอล เอาละครับสีฟ้าจะได้เป็นลูกฟรีคิกครับ สีฟ้าจะได้ฟรีคิกที่กลางสนามครับ ผู้รักษาประตูสีเขียวจัดกำแพง รอฟังสัญญาณจากผู้ตัดสิน โอ้โหครับลูกนี้ท่ายิงเหมือนโรนัลโดนะครับลูกนี้สีฟ้านึกว่าโรนัลโด เอาแล้วครับ วิ่งเข้าไปยิงลูกนี้ ไม่เข้าครับโอ้โหรองเท้าก็หลุดนะครับโอ้โห นี่
มัดรองเท้าก่อน
รองเท้าก็หลุดไอ้คนสกัดก็รองเท้าหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเออมัดหน่อยลูกมัดหน่อยมัดเป็นไหม
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอ่ามีผู้ได้บาดเจ็บครับ เอารอเพื่อนปฐมพยาบาลมีสีเขียวมีเปลี่ยนตัวไหมครับมีตัวเปลี่ยนไหมครับสีเขียวคุณครูครับ เพื่อนเจ็บครับเพื่อนเจ็บสีเขียวมีเปลี่ยนตัวไหมครับ เพื่อนเจ็บครับเพื่อนเจ็บเปลี่ยนตัวให้เพื่อนหน่อยโอเคครับเอาละครับตัวตึงครับตัวตึงสีเขียวลงไปแล้ว ชื่ออะไรชื่ออะไร เอาละครับน้องลูกคลื่นโอ้ทำไมชื่อนั้นจังเลยน้องลูกคลื่น น้องเวฟน้องเวฟเวฟเวฟหรือไม่เวฟเวฟหรือไม่เวฟโอ้ไม่เวฟ เอาละครับน้องลูกคลื่น ลงมาเป็นตัวสำรองให้กับสีเขียวครับ บอลอยู่ที่กองหน้าสีฟ้าครับโรนัลโด โรนัลโดยังไม่ส่งครับ ทุ่มแล้วครับทุ่มมาที่
มาลูกหวีด
แบ็คขวาแบ็คขวาส่งกลับมาโรนัลโดโรนัลโดเอาบอลลงนี่ดูการทักษะครับโอ้โหหลอกซ้ายหลอกขวาหลอกตัวเองโอ้โหลูกนี้โอ้กรรมการไม่เป่าเล่นต่อไปครับเอาแล้วครับ กองหน้า กองหลังโอ้โหสกัดออกหลังไปครับมีออกข้าง เป็นลูกทุ่มของสีเขียวครับ สีเขียวได้บอล ทุ่มกลับมาที่กองหลังตัวเองสีฟ้ากระชากหลบขึ้นมา ยกหลบขึ้นมา ยกแข้งยกขาเอาละครับ บอลอยู่ที่สีฟ้าได้บอล สีฟ้า ยังมั่วอยู่ครับตอนนี้ ทั้งสองทีมยังมั่วกันอยู่ สีเขียวทุ่มมาโอ้โหกระโดดนึกว่าพุ่งเหลา ทุ่มมาลูกนี้โอ้โห สีเขียว โอ้โหสกัดได้ครับสีฟ้ากองหลังสีฟ้าครับสกัดบอลได้ ทุ่มมาที่กองหน้าโรนัลโดโรนัลโดพลิกมาซ้ายขวายิงไม่โอ้ ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
มีโอกาสยิงหลาย
หลุดออกข้างไปนิดเดียวครับสีฟ้า
มีโอกาสยิงหลายครั้งเนาะภาษาเนาะ
เอาละครับสีเขียวได้ทุ่มครับ สีเขียวทุ่มมา อย่าทุ่มมาตรงนี้ติดโรนัลโด โรนัลโดยกขึ้นมาลุกขึ้นลุกขึ้นยังไงลุกขึ้นโอ้ยลุกขึ้น น้องเวฟนะครับน้องเวฟน้องลุกขึ้น เอายังไงดี ผู้รักษาประตูเตะขึ้นมาส่งมาแล้วกองหลังกองหลังหลบโอ้โหกระชากขึ้นมาแล้วครับกองหลังหลบขึ้นมาลูกนี้ริมเส้น ไม่ฟาวครับลูกนี้บอลออกหลังไปเองครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ ยังไม่มีฝ่ายไหนพี่ครับยิงนี่โอ้โหเคลียร์ไปเลยเพื่อน
เอ้
เอาแล้วครับนี่เกิดความไม่เข้าใจกันเองครับระหว่างสีฟ้าประตูเคลียร์มาเพื่อนมองไม่เห็นครับโอ้โหเคลียร์ไปแล้ว
ยเกือบเกือบเกือบ เอ้ ยน้องเกือบ
เอาละครับสาวสวยสีแดงเดินผ่านสนามครับยิ้มให้กับกล้องด้วย ไม่รู้ว่ามาทำอะไรแต่เดินสวยอย่างเดียวเลยเอาละครับสีฟ้าได้บอลสีเขียวตัดได้ยิงโอ้โห เข้ามือครับลูกนี้
เร็ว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 อ้าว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 
สีฟ้ากองหน้าสีฟ้า
เร็ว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 
กองหน้าสีฟ้าส่งโรนัลโดโรนัลโดหลบหลบหลบไขว้หลังไขว้หน้าไขว้หลังไขว้ห้างไขว้หลังอยู่โอ้โหส่งไม่ตรงครับมาที่น้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้นได้บอล
รองเท้า
ติดที่กองหลังสีเขียว สีเขียวยิงโรนัลโดไม่เข้าครับเอาแล้วครับเป็นการโต้กลับของสีเขียว สีฟ้าดักได้ลุกขึ้นลุกขึ้นได้บอล ส่งมาเอาแล้วครับสีฟ้าตัดบอลได้ ลงมาที่โรนัลโดโรนัลโดยังไม่ส่งเอาแล้วครับตัดได้สีเขียวไปแล้วสีเขียวยิงลูกนี้
ว้า
โก โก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  ฮิวโกฮิวโก ผู้เล่นหมายเลขหกครับสีเขียว
เดี๋ยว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  ขอไป มัดเป็นรองเท้าหน่อยไอเอเนี่ย มาวินเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
สีฟ้าขอเปลี่ยนตัวครับสีฟ้าขอเปลี่ยนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอมัดรองเท้ามาวินหน่อย
มาวินลูกมาวิน
มาวิน
มาวินมัดเชือกลูกมัดเชือกหน่อย
มัดเชือกรองเท้าก่อน เดี๋ยวจะล้ม
อย่าล้มนะครับระวัง ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร เอาครับสีเขียวทำประตู จากหมายเลขหกครับน้องเติมเต็มหนึ่งประตูต่อศูนย์ยิงไกล
เย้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 
เขี่ยลูกนี้ครับยิงเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
ผู้รักษาประตู ไม่ทันมอง กว่าจะยิงเขาได้เขายิงเข้าแป๊บเดียวเอาแล้วครับสีเขียวบอกขอคืน ผมขอคืนนะพี่เอาแล้วครับสีเขียวจะขอคืน ฟังสัญญาณนกหวีด
เย้
เอาแล้วครับกรรมการยังไม่เป่าเลยรอก่อนครับ รอสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ ผู้เล่นสีเขียวจะเป็นฝ่ายเคลียร์ครับ ยิงไกลลูกนี้ ไม่เข้าครับโอ้โหสกัดได้เอาละครับสูสีครับสีเขียวได้บอลพลิกขึ้นมาสีเขียวยังได้อยู่สีเขียวยังได้อยู่โอ้โหลูกนี้ ยิงออกโอ้โห นักเตะนักเตะจุดสูงสุดครับออกข้างไปเลย เอาละครับตอนนี้สกอร์กลับมาที่สมันเกอเสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อยู่ที่ผู้เล่น สีเขียวครับ ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาครับ โอ้โหมั่นใจมาก ผู้เล่นสีฟ้าครับได้บอล ทุ่มไกลมาที่โรนลโดโรนลโดได้บอลตัดได้ กรรมการสีสัญญาณวีครับเป็นลูกแฮนด์บอล สัมผัสแขนของ